อนุวัฒน์สรุปหลังแถลงจากทางกระทรวงการคลัง 10,000 บาทดิจิทัลวอลเล็ตกลุ่มไหนต้องทำอย่างไรบ้าง สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 25 กรกฎาคม 2567 แล้วก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลซึ่งข่าวสารแน่นอนวันนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับการสรุปนะคะการแถลงจากทางกระทรวงการคลังนะคะซึ่งล่าสุดนะคะทางคุณอนุวัฒน์จัดให้นะคะก็ได้มาพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องที่ยังมีข้อสงสัยและก็สอบถามนะคะก็หวังว่าพ่อแม่พี่น้องนะคะอาจจะยังไม่เข้าใจและคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อคุณพ่อคุณแม่ไม่มากก็น้อยนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะมีคำตอบให้กับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนแก่คนพิการกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะไม่มีมือถือนะคะต้องใช้ผ่านบัตรประชาชนกลุ่มที่ต้องการย้ายทะเบียนบ้านรวมไปถึงกลุ่มเงินฝากต่างๆที่ยังมีข้อสงสัยนะคะและ เพื่อไม่การเสียเวลานะคะเดี๋ยวเรามาฟังคุณอนุวัฒน์จัดให้ชี้แจงพร้อมๆกันก่อนรับฟังข่าวสารฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ
ดีที่ช่วยคนจนก็ยินดีช่วยทุกกลุ่มนะฮะยินดีที่ช่วยทุกกลุ่มนะครับ แต่วันนี้ก็ เดี๋ยวนะ เอาจริงๆการแถลงข่าวมันก็ไม่ได้สะเด็ดน้ำเนาะก็เข้าใจรัฐบาลนะครับก็เข้าใจรัฐบาลว่าแบบ คงจะแบบ กลัวว่าคนจะสับสนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนี้ก็เลยมีการแถลงข่าวย้ายทะเบียนบ้านทันไหมย้ายทะเบียนบ้านก่อนลงทะเบียนนะครับวันที่1สิงหาก็ถ้าจะรีบย้ายก็รีบย้ายนะจ๊ะ รีบย้ายนะจ๊ะเด็ก4ขวบได้เงินดิจิตอลใหม่จ้าไปอ่านในคลิปก่อนนะครับไปฟังในคลิปก่อนนะใครถาม4ขวบขออนุญาตไปฟังในคลิปก่อนนะครับเรื่องคุณสมบัตินะครับ คนที่มีประกันสังคมไม่เกี่ยวครับเอาแค่คุณสมบัติ3ข้อซึ่งไปดูในคลิปนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมไปแชร์กันว่าบัตรคนจนประกันสังคมอะไรอย่างเงี้ย ไปเอาข่าวที่ไหนว่าแชร์กันนะผมไม่เข้าใจมาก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 เลยคุณหนุ่มอยู่ต่างจังหวัดตอนลงทะเบียนต้องไปลงทะเบียน ที่จังหวัดไม่เกี่ยวครับ เขาแค่บอกใช้ไงวันที่ใช้ก็คือ ลงทะเบียนที่ไหนก็ได้ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีแอปหรือว่าคนที่ไม่มีแอป เข้าใจไหมครับเพียงแต่ว่าการใช้ของคุณเนี่ยต้องใช้ในทะเบียนบ้านที่คุณอยู่ในเขตอำเภอ ถูกไหมฮะวันนี้จะเล่าให้ฟังวันนี้ผมไปเจอร้านค้า เดี๋ยวนะ ขออนุญาต วันนี้ผมไปเจอร้านค้าแล้วก็ร้านค้าก็บอกว่าไม่รู้จะร่วมโครงการดีหรือเปล่า เราก็ถามว่าเอ๊ะทำไมไม่จะร่วมโครงการดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเอาจริงๆอ่ะคนที่มาใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพวันนี้ผมไปเจอร้านค้าที่อยู่แถวแถวช่องวันเนี่ยเขาก็บอกว่าเอาจริงๆร้านค้าที่อยู่ในกรุงเทพอ่ะ คนที่มาอยู่แถวนั้นอ่ะก็ไม่ใช่คนที่อยู่ในเขตวัฒนาเข้าใจไหมก็เป็นคนอื่นที่มาอยู่ร้านค้าก็เลยคิดว่า ฉันจะลงดีไหมอ่ะฉันจะลงทะเบียนดีไหมเพราะว่าคนที่มาใช้ส่วนใหญ่อ่ะ สิทธิ์เขาไม่ได้ใช้แถวนี้ไงเข้าใจไหมฮะแล้วเขาเป็นร้านกลางวันไม่ได้เป็นร้านกลางคืนด้วยไง บัตรประชาชนไม่ตรงกับข้อมูลอันนี้ต้องถามว่าทำไมมันไม่ตรงกับข้อมูลนะฮะ เซเว่นโลตัส CJ หรือ JC เนี่ยนะ CJ ที่เป็นมินิมินิต่างๆขออนุญาตผมขออนุญาตเสียมารยาทกินข้าวไปด้วยนะที่เป็นมินิมินิต่างๆเนี่ย ก็ใช้ได้นะครับก็ใช้ได้นะ ใครถามว่าฝากบัญชีร่วม ไม่นับครับ ซิมมือถือต้องตรงกับบัตรประชาชนไหม มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องซิมนี่ครับ อ่ะใครที่ถามวัสดุก่อสร้างเอาอย่างนี้ก่อนนะเอาอย่างนี้ก่อนนะ เผื่อใครยังไม่ได้ดูคลิปเนาะเผื่อใครยังไม่ได้ดูคลิปผมทวนให้ฟังแล้วกันว่าเขาแบ่งเป็นกลุ่มๆเนาะเขาแบ่งกลุ่มๆในการลงทะเบียนนะครับลงคนที่มีโทรศัพท์มือถือก็คือโหลดแอปทางรัฐนะ ก็เป็นวันที่1สิงหาถึง15กันยาอันนี้เป็นกลุ่มแรกใช้แอปทางรัฐคงไม่น่าจะมีปัญหาแล้วยังมีคนถามผมเลยว่าลงทะเบียนไปแล้วจะมีปัญหาอะไรไหม เดี๋ยวก่อนทุกคน คุณยังไม่ได้ลงทะเบียน สิ่งที่คุณเข้าใจเนี่ยคือแค่สมัครดาวน์โหลดและสมัครยืนยันตัวตน KYC เฉยๆยังไม่ได้เกี่ยวกับลงทะเบียนเพราะเขายังไม่ได้มีปุ่มลงทะเบียนให้เลยทุกคนก็บอกลงทะเบียนไปแล้วจะเป็นไรยังสติก่อนคุณยังไม่ได้ลงทะเบียนเราเข้าใจว่าเราอาจจะมีการช็อคเทคโนโลยีต่างๆคุณยังไม่ได้ลงทะเบียนคุณเข้าใจผมนะคุณแค่ดาวน์โหลดยืนยันตัวตนเท่านั้นเองคุณจะลงทะเบียนได้ก็คือ1สิงหาถึง15กันยาโอเคเข้าใจตรงกันเนาะ ถูกไหมทางรัฐ อย่างเดียวหลายคนบอก มีเป๋าตังเป๋าตังไปเกี่ยวอะไร คนละรัฐบาลจ้าหลายคนบอกมีแอปไทยดีแล้วแอปไทยดีเป็นแค่การยืนยันตัวตนครับของกรมการปกครองเนาะสิ่งที่คุณจะต้องมีคือแอปทางรัฐ โอเคไหมทางรัฐแอปเดียวเท่านั้นในการใช้จ่ายซื้อของโอเคนะ และ2คือกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน16กันยาถึง15ตุลาไปลงทะเบียนที่อำเภอก่อนอันดับแรกหรือว่าเขตแต่ฟังผมก่อนไม่ใช่บอกอุ๊ยคุณหนุ่มบอกให้ไปลงที่เขตหรืออำเภอไม่ตอนนี้น่ะกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเขายังไม่สะเด็ดน้ำมากมันอาจจะมีหน่วยบริการอื่นๆไปลงทะเบียนที่นู่นที่นี่ที่นั่นรอฟังเขาก่อนเดี๋ยวเขาจะต้องแถลงอีกทีนึงโดยเฉพาะผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุใบมอบอำนาจอะไรต่างๆถูกไหมอันนี้รอก่อนและกลุ่มร้านค้าก็คือ1ตุลาเป็นต้นไปนั่นหมายความว่าเงินจะยังไม่ถึงมือคุณในเดือนตุลาคม ซึ่งวันนี้รัฐบาลเขาก็บอกเลยไตรมาสที่4ไตรมาสที่4ก็คือตุลาพฤศจิกาธันวาซึ่งตุลาลงทะเบียนร้านค้าอยู่เลยมิฉะนั้นเนี่ยการที่จะได้เงินถึงมือคุณเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้ว่าตั้งแต่ปลายตุลาต้นพฤศจิกาหรืออะไรก็แล้วแต่ รอร้านค้าเขาลงทะเบียนก่อนโอเคไหม จบนะอันนี้นะ แล้วก็ ต่อไป ยังย้ายทะเบียนบ้านทันไหม คำถามคือเพราะเขาใช้สิทธิ์ตามทะเบียนบ้านถูกไหมยังย้ายทันครับย้ายก่อนลงทะเบียน เห็นนะครับไม่รู้ ผมไม่ทราบ ว่า คือเอาจริงนะมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเรื่องของเงิน พระได้ไหมแล้วพระมีคุณสมบัติ3ข้อไหมล่ะครับ ในกฎระเบียบไม่ได้ห้ามพระไม่ได้ห้ามคนมีประกันสังคมไม่ได้ห้ามคนมีบัตรคนจนไม่ได้ห้ามคนเป็นทหารห้ามคนติดคุก ห้ามคนติดคุกห้าม โอเคไหม ถูกไหมอ่ะใช้ในเขตอำเภอแต่ทีนี้คนก็ชอบ inbox เข้ามาถามเหมือนกันว่าอายุ16วันนั้นอายุเอาอย่างนี้ฟังเกณฑ์ก่อนอ่ะเกณฑ์ใหม่นะเกณฑ์ใหม่ซึ่งเป็นการพูดหลายรอบมากเกณฑ์ก็คือ สัญชาติไทย ใช้สิทธิ์ตามทะเบียนบ้านหลายคนบอกบัตรประชาชนหนูอยู่นี่แต่ทะเบียนบ้านใช้สิทธิ์ตามทะเบียนบ้านโอเคนะทุกคนใช้สิทธิ์ตามทะเบียนบ้าน มิฉะนั้นคนที่จะย้าย ก็ต้องรีบย้ายครับคนที่จะย้ายก็ต้องรีบย้ายผมขออนุญาตใช้มือนะฮะเสียมารยาท ถูกไหมคนที่จะย้ายต้องรีบย้ายก่อนลงทะเบียน เห็นไหมสำลักเลยแป๊บหนึ่ง อายุ16ปี16ปีนับไปจนถึงวันที่15กันยายน67นั่นหมายความว่าคนที่เกิดถึง15กันยายน ปี2551ได้แต่16กันยายนปี2551เป็นต้นไปไม่ได้โอเคไหม นอกนั้นเกณฑ์เหมือนเดิม รายได้ 840,000 ต่อปีภาษี66แล้วก็ไม่มีเงินฝากที่เป็นเงินสดเกิน 500,000 โอเคส่วนคนที่บอกมีบัญชีร่วมนู่นนี่นั่นเขาไม่นับเมื่อวันนี้แถลงแล้วโอเคไหมอ่ะ ไล่ไปทีละคำถาม มาอีกแล้วลงทะเบียนยังไง ลงทะเบียนอ่ะ วันที่1เอาคนที่มีทางรัฐก่อนเนาะเอาคนที่มีแอปทางรัฐก่อนนะครับทุกคนนะคนที่มีแอปทางรัฐในโทรศัพท์มือถือเนาะ ข้ามคืน ของวันที่1สิงหามันจะมีปุ่มปุ่มหนึ่ง ชื่อว่าปุ่มลงทะเบียน ก็ให้คุณกดลงทะเบียนพอกดลงทะเบียนเสร็จสับปั๊บเขาก็จะให้ทำตามขั้นตอนขั้นตอนแรกคือคุณต้องยอมรับให้เขาตรวจสอบคุณก่อนมันจะมีด้วยกัน3ข้อว่าให้เขาตรวจสอบ1 2 3 4 5เช่นตรวจสอบบัญชีธนาคารตรวจสอบเอาพูดง่ายๆตรวจสอบตัวคุณน่ะว่าคุณสมบัติคุณได้ไหมด้วยวิธีการ AI ก็จะไปตรวจสอบปึ๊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 บแล้วจากนั้นวันที่20ไปจดไว้อยู่ไหนแล้วล่ะ วันที่หลังวันที่22กันยายนในแอปทางรัฐจะขึ้นแล้ว22กันยายนในแอปทางรัฐจะขึ้นแล้วว่าคุณได้หรือไม่ได้ คุณได้หรือไม่ได้แล้วเขาก็จะบอกเลยไม่ได้เพราะอะไรหลัง22กันยาในแอปทางรัฐในกลุ่มที่ลงทะเบียนทางแอปทางรัฐนะจะขึ้นมานะครับหลัง22คุณมีสิทธิ์อุทธรณ์ได้มันจะมีปุ่มอุทธรณ์ขึ้นมาคุณก็แค่กดอุทธรณ์ แล้วได้ไม่ได้ก็ค่อยไปลุ้นกัน โอเค จบนะย้ายทะเบียนบ้านทันไหม ย้ายทันครับ ก่อนลงทะเบียนครับก่อนลงทะเบียนแต่ ได้ไม่ได้ก็ค่อยไปลุ้นกันอีกทีนะ แล้วคนชอบถามว่า อันนี้เป็นปัญหาที่ผม ปวดหัวมาก เบอร์เป็นเบอร์ลูก ให้โทรศัพท์แม่ใช้ ถามว่าแม่จะใช้ได้ไหม คำตอบคือ 1 เวลาคุณโหลดแอปทางรัฐ อันนี้มันไม่เกี่ยวกับซิมถูกไหมเวลาทุกๆคนไปโหลดแอปทางรัฐในโทรศัพท์มือถือ1เครื่องสมมติที่เป็นโทรศัพท์มือถือโหลดเสร็จสับปั๊บมันก็จะให้คุณใส่ชื่อใส่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ใส่ชื่อคุณ ใครใช้ใส่ชื่อคนนั้นคำถามคือ1เครื่อง ใช้ได้กี่คน อันเนี้ยผมตอบยากมากนะ เพราะมีความรู้สึกว่า1เครื่องมันต้อง1คนไหมเนื่องจากว่าเวลาไปซื้อของก็ต้องสแกนนะครับถูกไหมครับ ใช้ไทย เขาทางรัฐไงครับคุณจะมาไทย ID อะไรครับไม่ได้เกี่ยวกับไทย ID นะครับทุกคนไทย ID เป็นแค่ยืนยันตัวตนให้มันง่ายขึ้น แม่ไม่มีวันเกิดปีเกิดมิฉะนั้นแล้วคุณแม่ใช้บัตรประชาชนไปลงทะเบียนซึ่งคุณแม่เนี่ยน่าจะต้องเป็นกลุ่มที่2ที่ลงทะเบียน16กันยานะครับ คนก็ถามว่า แล้วบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้ไหม ไม่เกี่ยวจ้า ประกันสังคมสวัสดิการแห่งรัฐทหารตำรวจนู่นนี่นั่นไม่เกี่ยว มันเกี่ยวแค่ว่า คุณสมบัติคุณได้ไหม ตามที่ผมบอก แค่นั้นเองยกเว้นว่าคุณติดคุก ยกเว้นว่าคุณติดคุก เพราะ คุณจะไปใช้จ่ายยังไง คำถาม คนไม่มีโทรศัพท์ใช้บัตรประชาชนไปลง16กันยาซึ่งใครยังไม่ได้ดูคลิปเหล่านี้ ก็ไปดูคลิปได้นะครับ ไปดูคลิปได้นะดูคลิปฟังคลิปก่อน สงสารคุณอนุวัฒน์ตอบซ้ำๆไม่เป็นไรไม่เป็นไร สำหรับ22กันยานี้สำหรับคนที่มีแอปทางรัฐนะครับส่วนคนที่เป็นบัตรประชาชนเนี่ยเดี๋ยวเขาจะแถลงอีกรอบหนึ่งเนาะ น่าจะทำเหมือนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ต้องลงไม่ต้องย้ายมันคนละแบบคนละรัฐบาลและคนละวัตถุประสงค์นะครับทุกคน นี่ไม่ใช่รัฐบาลลุงตู่นะ นี่รัฐบาลลุงนิด แล้ววิธีการคือเขาบอกแล้วตอนแถลงคือไม่ได้เป็นมาตรการในการเยียวยาหรือช่วยเหลือแต่มันคือพายุเศรษฐกิจนี่เป็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่าคิดเหมือนกัน คนที่มีบัตรคนจนคุณก็ต้องลงทะเบียนครับเพราะอะไรเพราะถ้าคุณไม่ลงทะเบียนเขาจะรู้ไหมว่าคุณอยากได้ สองถ้าคุณไม่ลงทะเบียน มันจะไปตรวจสอบคุณจะต้องยอมรับตัวตนของคุณก่อนไงเช่นในแอปทางรัฐอ่ะคุณลงทะเบียนเสร็จสับปั๊บคุณต้องยอมให้รัฐเข้าไปตรวจสอบไง มิฉะนั้นแล้วทุกกลุ่มก็ต้องลงทะเบียนหมดไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนหรือแอปทางรัฐ แล้วใช้ AI ในการตรวจสอบ มิฉะนั้นคนที่ถามว่าไอ้นี่จะได้ไหมไอ้นั่นจะได้ไหมผมตอบไม่ได้เพราะผมไม่ใช่ AI มิฉะนั้นต้องให้ AI ในการตรวจสอบ ผมอธิบายย่อยให้ฟังง่ายๆแล้วนะทุกคนนะ
และนี่นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ทางคุณณวัฒน์จัดให้นะคะได้ตอบคำถามคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะหากใครมีข้อสงสัยหรือต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถไปติดตามรับฟังที่เพจอนุวัฒน์จัดให้ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มาอัปเดตข่าวสารกันไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะแน่นอนเราต้องรอนะคะการแถลงอีก2ครั้งนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านย้ำกันอีกครั้งนะคะทางกระทรวงพาณิชย์จะมาแถลงนะคะสำหรับเรื่องร้านค้าในการลงทะเบียนนะคะและครั้งที่3นะคะครั้งสุดท้ายก็รอนายกแถลงสำหรับกำหนดวันรับเงินถึงมือประชาชนนั่นเองค่ะวันนี้นะคะก็ขอตัวไปก่อนแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ